สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวที่นอนสปริง 5 รุ่นขายดีของ Sirinath Smart Home นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็แต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงครับผม ครับสำหรับที่นอนสปริงรุ่นแรกนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นที่นอนสปริง budget แล้วกัน เพราะว่าที่นอนรุ่นนี้จะผลิตจากลวดสปริง 2.3 แล้วชั้นข้างบนเสริมชั้น PE เล็กน้อย ทำให้ราคาที่นอนสปริงไม่แพง ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่คำนึงถึงงบประมาณแล้วกันนะครับผม ครับขยับรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ยังคงใช้สปริงลวด 2.3 แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมี pillow top ตรงนี้เย็บติดมาด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกก็จะ feeling ก็จะนุ่มขึ้นมากว่าตัวเริ่มต้นครับผม แต่ว่าก็ยังอยู่ในกลุ่ม budget ที่ราคาไม่สูงครับผม สำหรับรุ่นต่อมาที่จะแนะนำครับก็คือรุ่น Canna ครับ รุ่น Canna นี้จะต่างกับ 2 รุ่นแรกแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่น Canna จะใช้ลวดสปริงความหนา 2.4 แล้วที่สำคัญข้างบนเสริมด้วยฟองน้ำอัด ความหนารวมของที่นอนตัวนี้อยู่ที่ 10 นิ้ว แล้วก็ยังเย็บแบบลักษณะ 2 คิ้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่น feeling จะต่างกับ 2 รุ่นแรกแล้วครับผม ครับสำหรับรุ่นต่อมาก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่น Michigan ครับผมรุ่น Michigan โครงสร้างก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ Canna นะครับก็คือลวด 2.4 แต่สิ่งที่แตกต่างกันครับก็คือตัว Michigan จะเย็บ pillow top ตัวนี้ แล้วก็ชั้นข้างในเป็นยางพาราโคคิวครับให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างนุ่มนุ่มกว่าตัว Canna นะครับผม นะครับเวลานั่งไป feeling ก็จะ soft ๆอย่างนี้ครับผม แต่ทั้ง2รุ่นนะครับไม่ว่า Canna หรือ Michigan ก็รับประกัน 10 ปีเท่ากันครับผม และรุ่นสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือรุ่นนี้ครับรุ่น Geneva ครับหรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่นอนคุ้มค่าก็ได้ครับเพราะว่าที่นอน Geneva รุ่นนี้โครงสร้างก็คือทำมาจากลวด 2.4 เหมือนรุ่น Canna และก็รุ่น Michigan นะครับแต่ว่าสเปคแน่นอนครับว่าอาจจะเป็นรองนิดหน่อยแต่สิ่งที่ Geneva แตกต่างก็คือจะมากับเครื่องนอนที่ครบชุดอย่างเช่น รุ่น 5 ฟุตและ 6 ฟุตตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับหมอน 2 ใบหมอนข้าง 2 ใบแล้วก็ผ้านวมผ้าปูอีก 5 ชิ้นเพราะฉะนั้นรวมแล้วจะมีเครื่องนอนให้ทั้งหมด 10 ชิ้นกับที่นอนรุ่นนี้เลยครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการไว้ใส่ห้องรับแขกหรือ เป็นที่นอนเสริมแต่อยากได้คุณภาพดีหน่อยก็เป็นรุ่นนี้ได้เลยครับผม และนี่ก็คือรีวิวเบื้องต้นของที่นอนสปริง 5 รุ่นขายดีของ Sirinath Smarthome นะครับลูกค้าสามารถเข้ามา test มาสัมผัสที่นอนจริงได้ที่ร้านหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Line อีเมลหรือ Inbox นะครับทางร้านยินดีบริการครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ